ที่หนึ่งนะครับ ดึงเข่าชิดอก จะดึงทีละข้างกอดเข่า
กอดเข่า
กอดเข่าดึงเข้าไปดึงให้ตึงที่สุด ดึงเข้าไปให้ถึงอก ท่านี้จะเป็นการยืด gluteus แล้วก็ lower back ดึงค้างไว้
ดึงให้ได้มากที่สุด
ให้ตึงพอทนได้ เนี่ยสุดละ ตึงไหม
ตึง
ตึงพอประมาณอ่ะปล่อย เดี๋ยวพอคุณดึงครั้งที่สองครั้งที่สามความรู้สึกตรงนั้นจะเปลี่ยนไปครับ นี่คือ home program เราไม่ต้องการให้คนไข้มานั่งติดกับเรา เราต้องให้ความรู้เขาให้เขาหายดีขึ้น progression ขึ้นทุกวัน ป้องกันไม่ให้มัน worse ลง รู้สึกหย่อนลงไหม
หย่อนลง
เห็นไหมแค่สองครั้ง ถ้าเขาทำทุกวันล่ะ เห็นไหมสำคัญไหมไม่ใช่มันเราไม่เคยให้อะไรเลย มันก็มาวนเวียนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีชื่อเสียง แก้ไม่หาย เมื่อไม่หายคนไข้ก็ไม่อยากแนะนำให้คนอื่น
อืม
ถ้าเขารู้สึกว่าดีขึ้นเขาก็อยากจะแนะนำว่ามาหาหมอนี้หมอนี้สิ ถูกไหมมันเป็นอย่างนั้น เราต้องจิตใจเราต้องรักษาคนไข้ โอ้ นี่คือระดับหนึ่งอ่ะเราทำอีกข้างหนึ่ง
ทำอีกข้างหนึ่ง
ข้างนี่ทำทุกวันก่อนนอนตื่นนอน อย่างน้อยถ้าไม่มีเวลา อันนี้ยังยังไม่ถึง อ่ะนิ่งไว้ ตึงไหม ตึงไหม ก็ไม่มากเนาะ
ไม่มาก
เพราะเรายืดไปเยอะแล้ว แต่ถ้าเราให้ทำตั้งแต่ตอนแรกก่อนนะเขาจะตึงมาก แต่นี่เรารักษาเขาไปไปสเตตไปอะไรต่างๆเยอะแล้ว ดึงค้างไว้วิธีการนะ ดึงโฮค้างไว้ อย่าอย่าเพิ่งปล่อย นะ ให้มันให้มันยืดนานๆนิดนึงสักครึ่งนาทีหรือหนึ่งนาที ถ้าปล่อยเลยมันจะไม่ค่อยได้ผล กล้ามเนื้อมันจะไม่ทันคลายแล้วมันก็เราปล่อยคลาย อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะ อาจจะดึงพร้อมกันก็ได้นะ
พร้อมกันสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเออ มันจะช่วยยืดหลังด้วย
อันนี้อยู่แนว
ตรงนี้อยู่ระดับนี้ ดึงเข้ามา ตึงไหม ตึงไหม
ไม่ตึงแล้วครับ
อ่าไม่ค่อยตึงแล้ว แต่ต้องทำทุกวัน เพราะว่าเราใช้งานเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะเกิดนั่นอีก นะ เราใช้งานเราก็ต้องสอนเขาให้ดูแลตัวเองนี่แหละ แล้วเขาก็จะเบาขึ้นเรื่อยๆ ผ่อนหนักผ่อนเบา ไอ้ที่เป็นน้อยก็หาย ไอ้ที่เป็นมากก็ค่อยๆลดลง โอเค อันนี้คือได้ gluteus maximus ได้หลัง lower back นะ ทีนี้มาอีกท่าหนึ่งที่สำคัญนะครับ ไขว้ขานะ ท่านี้เราจะยืดเพราะสะโพกเขามีปัญหา ให้เขายืดเขาเอง เมื่อกี้เราทำให้เขา เอามือข้างนี้มาจับครับ ข้างนี้ข้างซ้าย
ข้างนี้จับ
จับตรงนี้ครับจับ กดลงไปให้มากที่สุด ขณะที่มือตรงนี้อาจจะจับตรงนี้ไว้ แล้วก็หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ กดลงไป ตรงนี้กด ให้ตึงมากที่สุดเท่าที่ทนได้ แล้วค้างไว้หนึ่งครึ่งถึงหนึ่งนาที นิ่งไว้ นี่อันนี้เท่าเอง เมื่อกี้เราทำให้เขาถูกไหม สอนให้เขาทำเองด้วย ก่อนกลับเนี่ยสอนให้เขาทำ ถ้าเขาปฏิบัติตามเรารับรองครับ เคสจะดีขึ้นหมด ตอบปัญหาได้หมด แต่ถ้าคุณไม่ทำตามเรากลับมาอีกอะ นะ คนไข้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำ
ต่อไปเคสที่เกี่ยวกับด้านใน
ก็เพราะเพราะไม่รู้ว่าจะจะถ้าจะต้องทำอย่างนี้ไง
ใช่หนึ่งบางคนอยากจะรู้แต่ไม่รู้สองบางคนหมอบอกแล้วไม่ทำก็มีถึงแล้วมันมีหลายรูปแบบ แล้วคุณก็จะไปทำงานทำการได้สบาย หัวใจเลยฮะ เราเการักษาเนี่ยมันพึ่งหมอแต่พรุ่งนี้คุณพึ่งตัวคุณเองแล้วคุณเป็นหมอที่ดีที่สุด สลับข้างก่อน อ่ะโอเค
นี้
งั้นตัวที่หมอที่ดีที่สุดคือตัวเขาเองค่ะ
ค่ะ
เราต้องมีเราเป็นหน้าที่ advice recommend เขา กลับข้าง อ่ะกดเข้าไป หันหน้าตรงกันข้าม
โอ้อันนี้เจ็บมากเลย
อ่านี่เจ็บมากก็ทำน้อยๆก่อน ตึงแค่ไหนหยุด ตึงยัง หยุดนิ่งแล้วก็ทำหลายๆครั้งห้าครั้งสิบครั้ง เดี๋ยวก็จะหย่อนเอง เห็นไหมทุกกระบวนการเราต้องมาใส่ให้หมดความรู้ทั้งหมดที่เรียนมาจะต้องเอามาใช้ให้หมด ต่อคนไข้คนเดียว เก็ตยังแอน
หนูว่าโกกดเออสอนกดจุดหรือเปล่าฮะเออกดบำบัดหรือเปล่าฮะ
นี่เขาก็มีสอน
คล้ายๆนะคล้ายกันนั่นแหละ คล้ายมั้ง เขาน่าจะเก่งกว่าพี่นะเขาเก่งกว่าพี่มากเลยอืม
คือเขากดได้แต่เขาไม่รู้เหตุรู้ผล กดตามที่บอกกันมาว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องลองผิดลองถูก
อืม
แต่วันนี้อาจารย์สอนอาจารย์สอนให้คุณเป็นคนวิเคราะห์เองได้
อืม
เคสมายังไงคุณ analyze คุณวิเคราะห์แล้วแก้ปัญหามันได้เพราะคุณตรวจเป็นคุณเข้าใจ มันต่างกันตรงนี้
อืม
นะ ไม่เหมือนกัน ก็ไปมากขึ้นถ้ามีคนช่วยได้ยิ่งดีเห็นไหมอาจารย์ช่วยเสริมเข้าไป ก็ได้โอเคสองท่าแล้ว นะ
พี่แฟนไปช่วยเองนะ
อีกท่าหนึ่งตั้งครรภ์ไอ้ตั้งครรภ์
ตั้งเข่า
ตั้งเข่า
ตั้งเข่าจะเป็นตั้งครรภ์แล้วเว้ย โอ้ยเทียนเวียนโทษที
ตั้งยังยัง
อันท่านี้นะไหวถ้าเรียกท่าอุ้มลูกนะทางนี้ไหว
ตั้งครรภ์
คุณเอามือมาสอดตรงนี้สองข้างสอดเข้าไป อ่ะสอดหงายมือหงายมือ อ่ะเดี๋ยวท่านั้นก็ได้ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป
ดึงเข้าไปเหรอ
อืมดึงเข้าไปเลยตึงไหม ท่านี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อันนี้คือคือแก้อะไรคะ
นี่ท่านี้ แค่ hamstring เลยตั้งนี้ไว้เฉยๆดึงเข้าไปเลยไม่ใช่ตรงนี้ตัวนี้เฉยๆดึงตรงนี้เข้าไปเฉยๆเนี่ยจะตั้ง ดึงเข้าไปดึงเข้าไปให้มากที่สุดนี่คราวนี้ไม่ต้องยกตรงนี้ไม่ต้องยก ตึงไหม
อันนี้จะยกด้วยข้างนี้ยกด้วย
ไม่ต้องยกตอนนี้ไม่ต้องยกต้องเกร็ง
ไม่ต้องยกตัวอืม
ตึงไหม อ๋อมานี่นี่
เจ็บ
นี่ไทยตรงนี้มากท่าที่เขาทำเจ็บแสดงท่าที่เป็นปัญหาชั้นเก่า นี่เราอาจจะท่าใหม่ๆเราอาจจะอาจจะใช้ท่านี้รักษาเขาก็ได้เนี่ยท่านยืดให้เขา
อ่า
คลาย เจ็บอยู่ไหมทรมานแสดงว่ามันไทยมากเส้นนี้
ใช่ฮะตรงนั้นนะฮะ
อ่ามันมาจากเส้นนี้เลย
ใช่ฮะใช่
เมื่อกี้ท่านั้นได้นอก
อ่า
แต่ท่านี้ได้ใน
อ่า
เห็นไหมมันจะได้ไปอีก
อันนี้เหมือนกับท่าท่าโค
อืม
เอาขึ้นไง อ่าเมื่อกี้ก็ ออกนี้
อันนี้บางคนกดนวดตรงนี้ช่วยโอเคไม่ว่ากันแต่นี้เราสอนโปร
อ่า
stretching กล้ามเนื้อเขา เดี๋ยวท่านี้ถ้าเขาทำบ่อยๆเบาแล้วเขาจะโล่งขึ้นเยอะจะแก้ปัญหาหลังหลังได้หมด มันเชื่อมโยงกันหมด
อ่า
อืม อืม
นี่ยังไม่ถึงอกนะจริงๆเป้าหมายนู่นถึงอกถ้าคนทำได้นะ ถ้าคนนั่นนะหย่อนเยอะๆเนี่ยถึงอกเลยแต่นี่ดูดิห่างกัน นี่คือการที่มันการ muscle มัน tight มัน contracture โดยที่ไม่รู้ตัว
อาจารย์ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรคนบางคนนี่อย่างเราเราเนี่ย
อืม
คืออะไรอย่างเงี้ยก็ธรรมดาใช่ไหมกล้ามเนื้อ
อืม
อืม
แต่บางคนนี่นะเหมือนกับโอ้โหตัวนี่อ่อนไปหมดเลย
อะไร อ๋อก็
อันนั้นน่ะยากรักษายากจังเลยอ่ะ
ถูกต้องครับต้องเราต้องไปถึงจุด limit ของเขาเขาเรียกว่า
อันนั้นรักษายากมาก
จอยมันมันไปมากกว่าปกติ
แข้งขาเนี่ยพับได้หมดแล้วไม่รู้จะไม่รู้แล้วเขาก็ตึงแล้วก็เราไม่รู้จะไปรักษาเขายังไงนะ
ครับแล้วเฟก ก็ต้องถึงจุดท้ายของเขา ถ้าเขาสมมุติเขาไปที่ ร้อยสิบองศาตึงสุดของเขาเราต้องไปมากกว่าตรงนั้น เข้าใจไหมองศาก็เปลี่ยนจากคนปกติ ต้องปรับไปตามคนไข้แต่ละคนเขาเรียก กล้ามเนื้อและเอ็นเขาหย่อนมากกว่าคนปกติ นะ แต่บางคนเนี่ยท้ายอย่างเงี้ย ท้ายก็คือมันแน่นมันยึดมันตึง มัน contracture กล้ามเนื้อมันหดรั้ง
อ่า
แล้วเราก็ใช้ stretching ที่
อย่างอย่างนี้เราเราเรารู้รักษาจะง่ายกว่าคนที่
ใช่แต่พวกนั้นต้องไปถึงจุดเขาแต่เขาก็มี limit เราเทียบเราเทียบสองข้าง
เนาะ โอ้โหอันนั้นนะอันนั้นรักษายาก อันนั้นรักษา
ถ้าข้างที่ผิดปกติมันก็จะมันก็จะองศามันได้น้อยกว่าข้างปกติ เข้าใจป่ะเราก็เทียบ
เนื้อตัวนี่โอ้โหอ่อนไปหมดเนี่ยอันนั้นรักษายากมากเลย
เออ เบาขึ้นยัง
เบา
เห็นไหม นะไม่ได้นวดเลย แค่ยืดมัดให้ถูกต้องเรารู้ว่ามัดไหนเป็นปัญหา นะ
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวมากไปเดี๋ยวเจ็บ ค่อยๆที่อาจารย์เพรสช่วยเพราะเขายังไปไม่ได้ แต่อีกหน่อยเขาต้องทำเองนะ ตึงยัง นะองศาไปมากขึ้นแล้ว
อืม
นะไปมากขึ้นแล้วคลาย ตึงมากเลยเห็นไหมนี่แหละมันแฝงตัวโรคเขาอยู่ไม่รู้เราไม่ได้วิเคราะห์แยกเลย
อืม อืม
อ่ะโอเคอ่ะปล่อยสลับข้าง อ่ะให้นอนพักแป๊บหนึ่ง ชุดใหญ่เลยนะเนี่ย
อืม
ชุดนี้จริงๆค่ารักษาเป็นพันน่ะปกติอ่ะเพราะมันรักษา
วันนี้ห้าร้อยก็แล้วกัน เอง
ไม่ไม่คนอื่น
แต่คน
เองเลย
ห้าร้อยก็แล้วกัน
รุนแรงอ่ะ ปีเตอร์รุนแรงมาก เดินไม่ได้เลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมาอีกคนรักษากัน
เดี๋ยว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 ช่วงบ่ายรักษาแฟนต่อย
เออกินข้าวกินปลา อันนี้อีกข้างหนึ่งนะคะชันเข่าข้างนี้งอ ชันเข่าตอนนี้ข้างนี้ยกขึ้นงอ
ไม่ใช่ชัน
ข้างนี้ชันด้วยชันด้วย
ชันทั้งสองข้าง
ชันทั้งสองข้างแล้วยกตัวนี้ขึ้นมา
สองข้าง อ่า
อ่าทำแบบเมื่อกี้อ่ะกว้าเอามือสอดไป
ทำแบบเมื่อกี้
อ่ะโอเคดึงเข้าไปใหม่ อ่ะมาฟิล มาฟิลมาช่วยเขา ถ้าคนที่เป็นทำใหม่ๆเราก็ต้องช่วย press
โอ้ เอาอะ
เอาเอาตัวเองชักเลี่ยงมั้งละตัวนิดเดียวเนี่ยระวังนะถ้า
เจ็บเหมือนกันเหรอคะ
โอ้ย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 
เอามือตรงนี้ จะคุกเข่าก็ได้ค่อยๆลง ต้อง feeling เองด้วยทำมันเออ มาคลายเขาบ้างเออโอเค ให้เขาหายใจหายคอ แล้วค่อยๆยืดใหม่ค่อยๆตึงนิดหน่อยแล้วก็หยุดนิ่ง ข้างนี้จะไปได้ดีกว่านะ ขวาตึงกว่า แต่เมื่อกี้บิดซ้ายมือ คือเราตรวจเราต้องบันทึกข้อมูลคนไข้
อืม
ถ้าเราไม่ได้บันทึกเนี่ยเราก็ต้อง record ไว้ในใจ
อืมที่นวดที่กับข้างเก่า
ทางนี้ไปได้เยอะกว่า แต่ก็ตึงเนาะ
ตึง
อันท่านี้ ช่วยได้เยอะมากๆนะถ้าคุณทำบ่อยๆหน่อยคุณจะหายหมดเลย
แค่ส้มตำแล้ว
อาการพวกนี้
ย่างถูกเป่า
ไม่ต้องนวดเลย
อืม
นอน ครับ
จำเป็นไหมคะอีกข้างหนึ่งจะต้องยกหัวเข่าขึ้น
ต้องชันเข่าจะได้ไม่ตึงไม่ชันเข่าเออพักไว้นานๆจะได้ไม่ตึงมาก
อืม
โอ้
อืม
อ่ะอ่ะพอละพอละพอละโอเคค่อยๆไป สามท่านี้เป็นท่าหลักนะที่จะต้องทำเกือบทุกคน ถ้าคุณไปสอนให้เขาทำให้เขาเนี่ยเขาจะเบามากแก้ปัญหา lower back กับสะโพก
เอาใหม่ยกยกเข่าอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับดึงเข้าครับ
แล้วก็
ดึงเข้าไปครับ
อีกใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
สามท่าเนาะ
โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ไขว้
ไขว้อย่างนี้ใช่ไหม
อย่าบิดตัวเอามือจับไม่ใช่นอนหงายเอามือนี้มากด
อ๋อ
เอามือนั้นล็อกไว้ ล็อกขอบเตียงอ่ะกด
ทำเองนะ
ทำเองครับ
โอเค
เป็น over เป็น auto passive auto stretching ทำด้วยตัวเองยืดด้วยตัวเอง
และอีกอันหนึ่งก็คือ
ไขว้กันมือข้างนึงจับใช่ เออนั่นน่ะมันจะได้สะโพกได้หลังด้วย ดึงค้างไว้นั่นแหละ อ่ะตอนนี้เรามาวัดเท้าใหม่ แอนมาวัดเท้าใหม่ หลังจากที่เรานอนตรงๆเลยนะหลังจากที่เรารักษาแล้วเนี่ย ความยาวเท้าเปลี่ยนแปลงไหม
มันจะเปลี่ยนทันทีเลยเหรอฮะอาจารย์
อ่ะลองดู
เปลี่ยนค่ะ
กระดกข้อเท้าขึ้นนี่
กระดกข้อเท้าขึ้นตัวเอง
จับจับ แล้วมองจากด้านบนไม่ใช่ไม่ใช่ให้คนอ่า
นะคะ
ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้นเซนค่ะ
ขึ้นไหม
ขึ้นแต่ว่ายังอยู่ครึ่งเซนประมาณครึ่งเซน
อ่าลองดูที่ตอนแรกเราดูดูยังไง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความยาวขา ต่ำไม่เท่ากันเกิดจากกล้ามเนื้อมันดึงตัวด้วย ความเจ็บปวดของเขาด้วยบางทีไม่ได้ผิดจากปกติของโครงสร้าง นั้นพอเราเรานวดคลายแล้วอะไรแล้วลองมาวัดดูใหม่ ความสั้นยาวขาก็จะลดลง
อ่า
อ่ะโอ้นะ
แย่เลย
โอเคนิดหนึ่งนะก็ลด
ครึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่ะลดลงไป นะโอเค
อ่า
อีกท่าหนึ่งที่ที่จะเจอที่บอกว่ามันตะเกียบในใช่ไหมวิธีจะ test ว่าเส้น เขาเรียกว่า hip adductor คือเส้นนี้ ซึ่งมาเกาะหัวเหน่า แล้วข้ามค่อมไปที่เข่า นะฮะวิธี test ก็คือไม่ต้องเกร็งนะครับปล่อย figure four of leg ก็คือเลขสี่ นะฮะปล่อยนี่เขามีโอ้เคสนี้เป็น case study ได้หมดเลย นะดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น แทนที่จะลากถูกไหมจะมี
ไม่ลง
resistance นี่นี่นี่
อืม
เห็นไหมที่ใช่ไหม
อืม
นี่ hip hip adductor พวก adductor ต่างๆที่เป็นตัวหุบขาสะโพกเข้าใน นี่เด้งเลย ตอนนี้ดูองศาไว้นะว่าเด้งอย่างนี้แล้วดึงไปหลังด้วย เพราะบางทีก็ทำให้ปวดหลังได้เหมือนกัน
อืม
ขอขอคั่นเวลานิดนึง
จ้ะ
อีเตอร์ทำอย่างนี้ไม่ได้เลย
นั่นแหละ
อืม
ไม่ได้เลย
contracture หมด
ไม่ได้เลย
มัดเนี้ยนี่ทั้งลำเลยนี่นี่เห็นไหม มันหดรั้งหมดแล้วถ้าปล่อยนานๆมันจะอยู่ตัวเลยครับ ถ้ายืดแล้วจะเจ็บ นะครับอันนี้ เป็นกันเยอะบางคนใส่กางเกงไม่ได้ ต้องยืดขาแล้วใส่ จะงอใส่ไม่ค่อยได้ นะมีจะมาเจอ อ่ะเห็นไหมข้างนี้ลากกว่า เห็นไหมข้างนี้ไปได้ลากกว่าเห็นไหม แต่ข้างนี้สูงกว่า นั้นปัญหาคนไข้ก็จะอยู่ทางฝั่งขวาเยอะกว่า นะนี้ถ้าเส้นเส้นนี้เราจะทำยังไงครับ เส้นนี้เรารู้กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับมันอยู่ด้านในนี้ครับ ดูนะฮะการยืดกล้ามเนื้อมัด hip adductor นะฮะดูนี่ดูแล้วเข่าไม่ติดพื้น บิดพอจันน้องหนุ่มบิดไปนู่นเลย เห็นไหมวิธีการถ้าเราเอาเข่ารองนี้สักนิดนึงอย่าเพิ่งยืดเข้ามากเอาเข่า support ไว้ อาจารย์จะลดเราจะจะ stretch ไปที่กล้ามเนื้อมัดนี้ ตึงไหม กดตรงๆเลยกดไปที่มัดนี้ตึงไหม
ตึง
ตึงเลยนะ
ตึงแต่แต่ไม่แต่ไม่เจ็บ
เจ็บไหม โอเคไม่เจ็บ ค่อยๆคลายเขาโดยการ กดลงไปนี่แหละนะแต่มันเป็นมัดใหญ่ก็เลยใช้อุ้งมือ
ค่ะ
นะถ้ามัดเล็กมันก็ถ้าใช้นิ้วจะเจ็บ โฮค้างไว้กดแล้วโฮค้างไว้ นี่ก็คือการ stretching อย่างหนึ่งแต่ stretching ทั้ง stretch แล้วก็ compress คือทั้งนวดทั้ง
กด
ทั้ง stretch ไปด้วยกัน ถูกไหม นวดก็คือ compress นะ
อืม
ใช้สองเทคนิคผสมผสานกันได้ มันก็เร็วขึ้น ก็เหมือนท่านวดที่เราทั่วไปแต่เราไม่ได้คำนึงเราต้องลองด้วยถ้าเรากดอย่างนี้นะคนไข้จะโยกเดี๋ยวปวดหลัง เราต้องลองไว้ตรงนี้ระดับหนึ่งก่อน โฮไว้ไม่ให้กดเขามากไปเดี๋ยวบิดบางคนหมอเราไม่รู้เนี่ยนวดกันอย่างเงี้ย บิดไปนู่นเลย
ไม่ใช่หมอนรอง
เข้าใจไหมต้องหมอนรองก็ได้ ต้องให้เขานิ่งเราจะทำส่วนไหนส่วนอื่นต้องนิ่ง ถ้าไม่รู้นวดกันอย่างเงี้ยเงี้ยไอ้นี่ก็บิดไปทั้งหัวเลยสั่นคลอนไปทั้งหมด เห็นไหมละเอียดอ่อนนั้นเรามุ่งเน้นตรงนี้ตรงอื่นอื่นเราไม่ต้องไปขยับ ตึงไหม
ตึง
อืม
ตึง ตึง
เจ็บนะ เจ็บอืมเริ่มเจ็บ ก็ปล่อยเจ็บมากเราก็ปล่อยเพราะว่ามันมันไทอยู่เราไปเตะดึงมันแล้วต้องให้น้ำหนักที่พอเหมาะ เจ็บเท่าไหร่ครับ
สาม
สามพอโอเคสามสี่ห้าพอไม่เกินนี้ ถ้าเกินเจ็ดแปดเก้าไม่ได้เดี๋ยวระบม นะ feeling สำคัญเหมือนกัน ระดับที่คุณถามว่าอยากจะลึกแค่ไหนให้คนไข้เจ็บแค่ไหน ไม่ควรเกินห้า นะ เพราะถ้าห้าคนไข้กล้ามเนื้อจะยิ่งเกร็งต้าน มันจะยิ่งทำให้บาดเจ็บหลังหลังนวดแทนที่จะดีขึ้นหลังนวด ถูกไหมเพราะบางทีเห็นไหมคนไข้บางคนระบมหลังนวดอีก ก็เพราะว่าน้ำหนักที่ให้ไม่เหมาะสม กับ กับการรักษาของเรา
ไม่เจ็บ
เจ็บนะ เจ็บไหม เจ็บทำใหม่นะอันนี้เทสใหม่ ลงยัง ลงมาหน่อยละ เห็นไหม ลงมาหน่อยละเกือบลาดแล้ว ก็แก้ด้วยวิธีนี้ นะ
อือฮึ
อาจจะสอนคนไข้ทำเองก็ได้นะกดลงต่อทำลำบากอันนี้ต้องใช้ท่าอื่นเนี่ยบิดอยู่นะ ยังมีอยู่ อ่ะตรงนี้ เนี่ยก็ลงได้ง่ายขึ้นนะ ก็ต้องไล่ก็ค่อยๆคลายเขานั่นแหละ
อืม
แก้ด้วยท่านี้ เดี๋ยวก็จะเบาขึ้น แต่ก็ต้อง under pain under pain เล่นโดยที่ไม่เจ็บปวดมากนะ เนี่ยเกาะหัวเหน่าเลยนะเนี่ยตรงนี้ โอ้โหเนี่ยเป็นลำเลย อ่ะครูมาทำเอง มาแก้
อุ้ย
ไม่ไม่รู้
อ่ะเริ่ม
อืม
เริ่มราบขึ้นแล้ว องศาเริ่มราบขึ้นแล้วเห็นไหม เออ เจอไหมลำเบลอเลย
อืม
แล้วแต่คนค่อยๆไป ค่อยๆทำ stretch ด้วย press
ผมรู้สึกเลยสันกด
พอตึงอะ
ตึงเอาตึงพอประมาณไม่เป็นไรไม่ต้อง
ตึงแต่ว่าไม่เจ็บนะฮะ
อะไร อ่าอย่าไม่ต้องถึงเจ็บก็ได้
อืม
กดให้มันตรงกับไอ้รังแหงเลยป่ะ
ใช่ใช่ เหมือนเชือกมันกำลังตึงอยู่แล้วก็เข้าไปกดมัน